นี่ครับ เมื่อกี้ไอ้เงาโทรมาครับ นี่ก็เป็นรถที่รอติดเวลาอยู่นะครับนี่ ยังเข้าไปไม่ได้เหลืออยู่20 นาที ฟาด ไอ้ชานุนกับเสียงไฟ เป็นไงเงินวะ เราอยู่ตะเหืองวะ มา ไปจอดอะไรหันมารถ วันนี้ <laughs> หามูกันพี่น้อง หาเพื่อนก่อนครับหาเพื่อนก่อน เราถึงจะไม่โดนคนเดียว <laughs> ไม่มันใกล้แล้วนะครับเหลืออีกไปติดอยู่ตรงนี้ก็10 นาทีแล้วนะครับวิ่งไปอีกก็10 นาทีเป็น10 โมงพอดีนะครับ ตรงนี้มันติดแค่9 โมงนะครับ โอ้น่ะซ้ำเพราะไอ้อาจนรงค์หมดอ่ะบอกมันติด10 โมงอ่ะ ก็เป็นบรรยากาศเมืองกรุงเทพนะครับวันทำงาน สวัสดีครับสวัสดีวันทำงานน้องใครหลายคนด้วยนะครับผม ได้นอนงีบหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์มาแล้วก็มานอน มาดูกันว่ามันจะติดไหม ผมว่าติดแล้ว น่าจะฉีกซ้ายออกแต่ทีแรกนะติดแล้วครับท่านผู้ชม ได้คิวได้เราพี่น้องนะครับขึ้นเนี่ยออกมาดึกทำเลย โอ้ยนอนฟังเสียงรถอ้อยแออ้อยแอเลยนะวันคนเมาหรอ นี่ครับก็จะมาเบียดกันเข้าท่านผู้ชมเห็นป้ายอยู่ใช่ไหมครับ ป้ายแหล่ๆอย่าขึ้นไปเด้อป้ายสีน้ำเงินนะ ถ้ารถหนักอะ รถเปล่าขึ้นไปรถ เสียงเบรกเบรกจะเป็นอะไรหรอกแหมคือติดตะไกลแต่ท่านผู้ชม ติดไกลมากเลยครับ ต้องเข้าคู่ขนานไปนะครับ เหมือนอย่างที่เคยพามานั่นแหละครับ เข้าคู่ขนานไปก็ไปติดไฟแดงอยู่หม่องสะพานตรงเนี้ย นะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้ไปง่ายหรอกเบื้องสถานการณ์แล้ว น่าจะสวยอยู่นี่แหละ เหมือนฝนจะตกอีกเลยครับท่านผู้ชมบรรยากาศกรุงเทพ ว่าเป็นอย่างน้อยเนี่ยเนาะ นะครับรถเริ่มสะสมแล้วครับ ติดจอดเลยท่านผู้ชม น่าจะติดไฟแดงเนาะ นะครับเราต้องเบี่ยงซ้ายเข้าไปนะครับเบี่ยงซ้ายเข้าไปคู่ขนาน ไปแย่งกันเข้านะครับ แล้วก็จะไปแย่งกันอีกทีหนึ่งก็คืออยู่ ออกไฟแดง เอ้ยเงินไหล ไปเสียบลงทางกันนี่นะอีเพิ่นน่ะฉลาดแต่ว่า ไม่เอาด้วยนะครับไม่ไป ถ้ามันไปติดอยู่หูนั่นน่ะเจ้าเรียบร้อยเลยเหรอไอ้ชนนเจ้า นี่ครับเริ่มจะแย่งกันแล้วครับ เริ่มจะเบียดกันนะว่าแย่งแล้ว ต้องเบียดกันเข้านะครับ ขับรถในกรุงเทพนะครับ ถ้ามาได้ใจดีอ่ะ เพื่อของไม่ได้ไปเอ็กเทียครับ <laughs> ถ้าข้าได้ใจดีอ่ะ มันต้องมีแบบ ลูกแบบให้เขาด่าน้ำจากหน่อย <laughs> มันถึงจะไปได้ดี โอ้เหลียกเรื่องนั่นนะโกโดทั้งเพียบอ่ะ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ย ไปไม่ได้ดอกไฟแดงอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับ ไฟแดงบ่อยบ่อยไฟแดงหลายหลาย เปิดไฟเขียว20 วิ ท่านได้ใส่หอดเกียร์หาอยู่ แดงแล้ว โอ้ย น่าจะทำถนนข้ามแยกไปรถเนาะ ว่าไหมท่านผู้ชม นี่แหละครับไฟแดงแล้วครับเนี่ย โอ้นี่ในกรุงเทพอ่ะท่านผู้ชม ไปแล้วเสียง นี่แหละครับสาเหตุที่ซื้อรถดำ สาเหตุที่ซื้อรถดำนะครับทำไมไม่ซื้อรถล่องนะครับ เบิ่งเอารถท่านผู้ชม มันเป็นแต่ซื้ออยู่ดิ มันได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ดู ผมเป็นผู้เดียวนี่แหละวะ แข้งละงางละเงงนู่น เพื่อจะขึ้นไปเบียด <laughs> ขึ้นหลาย ไอ้เงาก็ไปนอนอยู่สาไอ้ ร้าน11ไร พอกระตื่นมาหมู่เขาเข้าไปเบิดแล้ว <laughs> พี่ยาวนะครับ นอนบ่ตื่นแล้วไอ้เพิ่นน่ะ <laughs> นี่แหละครับวิ่งรถมันต้องกะเวลาแบบมันต้องแบ่งเวลาให้ถูก ไม่ใช่กะเวลา มันต้องแบ่งเวลาให้ถูกครับ เวลานอนเวลาทำงานเวลาวิ่งนะครับเวลานอนเวลาขับ ถ้าขับอย่างเดียวเหมือนอย่างผมเนี่ย เชื่อเพราะว่าไปฮอดนี่นอนมาเนี่ย นอนแล้วเขาลัดคิวมาเนี่ย ถึงคิวตัวเองไม่ไปลง เพราะว่าคานอนติดนอนนะครับ คนที่เขามาทีหลังเขาก็มาแซงคิวไปก่อน สบายเขา อ๋อก็ติดคักแถวอะ ผมว่าผมไม่ได้ไปแล้วนี่ครับเห็นไหมครับ 9:48แล้วนะครับ 10 โมงยังไม่ได้ไปบอกตรง <laughs> แม่นบ่ท่านผู้ชม นะครับ ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ตรงนี้แหละครับวันนี้คลิปนี้เอาเฉพาะตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ยเงินหลาย นานไม่เดียวโอ้ เงินหลายวะ อย่างที่ผมบอกว่าไปอีกเทียเลี้ยวนี่แหละครับขับรถในกรุงเทพอ่ะ กันบ่เห็นทั้งที่ก็บ่ได้ไปพี่น้องผมบอกซื่อ เดี๋ยวมันสิมาใจดีให้ออกก่อนไปก่อนออกก่อนไปก่อนนี่แล้วเลยนะครับ มันต้องมีลูกแทรกลูกอะไรจักน้อยนะครับลูกมึนจักน้อย ได้กูไม่ได้ไป ไปไหม <laughs> ไอ้เจ้าก็มาแทรกครับ แล้วผมก็โดนแทรกไปหลายคัน <laughs> ไอ้พี่ว่ายังไงเนาะท่านผู้ชมมาแพงครับ รถมันเยอะนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ไว้ให้ผมไปผมก็ไปทางนี้ นะครับ ดูกระจกครับ ไปว่าได้อีหลีเห็นไหม <laughs> โอ้ยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับโอ้ อะไรอย่างเลย สวัสดีครับ